สภาพมือใหม่หัดติ่งพระเอกซุปตาโดนลิซ่าตกแบบต้านไม่อยู่ วอนช่วยสอนพรีออเดอร์อัลบั้มด้วย เชื่อได้ว่านะครับบิงหลายคนกำลังตื่นเต้นกันแบบสุดๆ เฝ้านับวันถอยหลังอีกไม่กี่วันนะครับกับโซโล่ครั้งแรกของไอดอลสาวนะครับผู้ทรงอิทธิพลนะครับลิซ่าแบ็คพิงค์นะครับจะมาเฉิดฉายสู่ชาวโลก เรียกได้ว่าลิซ่าโซโล่ของเธอเนี่ยได้ feedback แบบถล่มทลายแบบสุดๆ ทั้งหุ้นของ YG นะครับพุ่งแตะสูงสุดในรอบ 8 ปี อีกยังทั้งนะครับสร้างสถิติใหม่นะครับการสั่งจองอัลบั้มที่ตอนนี้นะครับทะลุล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่าสุดนะครับก็สร้างความฮือฮากันทีเดียวนะเมื่อพระเอกซุปตาเจมส์จิรายุนะก็โดนลิซ่านะครับตกเข้าอย่างจังๆจนถอนตัวไม่ขึ้นนะครับตอนนี้กลายเป็นติ่งบิงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและแน่นอนว่าศิลปินที่กำลังชื่นชอบกำลังมีผลงานหนุ่มเจมส์เนี่ยก็อยากจะได้อัลบั้มกับเขาด้วยนะครับแต่ก็ทำไม่เป็นงานนี้นะถึงขั้นทักไปหาเพื่อนเพื่อขอความช่วยเหลือกันทีเดียวพร้อมกันนี้นะครับหนุ่มเจมส์ก็เขียนข้อความด้วยว่าสภาพพีเนี่ยยังไม่เป็นเลยมือใหม่พร้อมกับอีโมจิรูปการ์ตูนปิดหน้าบางเขินเอาไว้นะครับและนี่คืออาการเริ่มต้นของคนกำลังเป็นติ่งบิงนะเจมส์จิแม้ลิซ่าของเราเนี่ยก็ตกแบบเนียนๆนะเข้าดอมอีกคนแล้วนะอาการแบบนี้รักษาหายยากด้วยนะครับเจมส์จิมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง